พระคัมภีร์หนังสือวิวรณ์บทที่ยี่สิบข้อที่สิบเอ็ดถึงข้อที่สิบห้าเขียนไว้ดังนี้ว่า ข้าพเจ้าได้เห็นพระที่นั่งใหญ่สีขาว และเห็นพระองค์ผู้ประทับบนพระที่นั่งนั้น และแผ่นดินโลกและฟ้าอากาศก็อันตรธานไปจากพระพักตร์พระองค์และไม่มีที่อยู่สำหรับแผ่นดินโลกและฟ้าอากาศนั้นต่อไปเลย ข้าพเจ้าได้เห็นบรรดาผู้ที่ตายแล้วทั้งผู้น้อยและผู้ใหญ่ยืนอยู่จำเพาะพระพักตร์พระเจ้าและหนังสือต่างๆก็เปิดออกหนังสืออีกม้วนหนึ่งก็เปิดออกด้วยคือหนังสือแห่งชีวิตและผู้ที่ตายไปแล้วก็ถูกพิพากษาตามข้อความที่จารึกในหนังสือเหล่านั้นตามที่เขาได้กระทำ ทะเลก็ส่งคืนคนทั้งหลายที่ตายในทะเลความตายและนรกก็ส่งคืนคนทั้งหลายที่อยู่ในที่เหล่านั้นและคนทั้งหลายก็ถูกพิพากษาตามการกระทำของตนหมดทุกคน และความตายและนรกก็ถูกผลักทิ้งลงไปในบึงไฟนี่แหละเป็นความตายครั้งที่สองและผู้ใดที่ไม่มีชื่อจดไว้ในหนังสือแห่งชีวิตผู้นั้นก็ถูกทิ้งลงไปในบึงไฟ พระคัมภีร์ยังกล่าวต่อไปในหนังสือวิวรณ์บทที่ยี่สิบเอ็ดข้อที่หนึ่งถึงข้อที่สามเขียนไว้ว่า ข้าพเจ้าได้เห็นท้องฟ้าใหม่ และแผ่นดินโลกใหม่ เพราะท้องฟ้าเดิมและแผ่นดินโลกเดิมนั้นหายไปหมดสิ้นแล้ว และทะเลก็ไม่มีอีกแล้วข้าพเจ้าคือยอห์นได้เห็นเมืองบริสุทธิ์คือกรุงเยรูซาเล็มใหม่เลื่อนลอยลงมาจากพระเจ้าและจากสวรรค์กรุงนี้ได้จัดเตรียมไว้พร้อมแล้วเหมือนอย่างเจ้าสาวแต่งตัวไว้สำหรับสามี ข้าพเจ้าได้ยินเสียงดังมาจากสวรรค์ว่าดูเถิดพระพาของพระเจ้าอยู่กับมนุษย์แล้วพระองค์จะทรงสถิตกับเขาเขาจะเป็นชนชาติของพระองค์และพระเจ้าเองจะประทับอยู่กับเขาและจะทรงเป็นพระเจ้าของเขาขอพระเจ้าอวยพร